Jaws. Every person who even comes into contact with that microfilm is to be eliminated.
ในจักรวาลของหนังเจมส์บอนด์ 007 นั้น คงไม่มีผู้ร้ายคนไหนที่น่ากลัวและอันตรายมากไปกว่าเจ้ายักษ์ Jaws อีกแล้ว เพราะมันทั้งอึด ทั้งถึกและฆ่าไม่ตาย เจอกันเมื่อไหร่นี่ 007 มีหอบแดกทุกรอบ ตัวละครเจ้ายักษ์ปากลั่นไร้ปราณีคนนี้ ได้ปรากฏในหนังเจมส์บอนด์ทั้งหมด 2 เรื่อง คือตอนพยัคฆ์ร้ายสุดที่รัก The Spy Who Loved Me 1977 และพยัคฆ์ร้ายเหนือเมฆ Moonraker 1979 โดยเจมส์บอนด์คนที่จะมาผจญเวรผจญกรรม และสะบักสะบอมเพราะมือเท้าเข่าศอกของมันคือโรเจอร์มัวร์นั่นเอง เจ้ายักษ์ Jaws มีลักษณะพิเศษที่แตกต่างจากชาวบ้านทั่วไปก็คือ มันมีรูปร่างที่สูงใหญ่เกินมนุษย์มนาถึง2เมตร18 เซน มีความแกร่งของร่างกาย ชนิดต่อยวัวตายควายล้ม อาวุธประจำกายหรือไม่ต้อง แค่สองมือสองตีนเปล่าๆนี่ก็จัดการศัตรูได้ทุกราย โดยมันมีท่าไม้ตายคือการกัดคอเหยื่อด้วยฟันเหล็กของมัน ซึ่งไอ้ฟันเหล็กสีวาวๆของมันนี้ ทั้งดูเท่และน่ากลัวสุดๆ เวลาพกไปไหนก็ไม่ต้องซ่อนไม่ต้องแอบเพราะมันติดอยู่ในปาก เวลาจะใช้ก็แค่อ้าปากแล้วงับ ซึ่งนอกจากจะใช้งับคอฆ่าคนแล้ว มันยังสามารถใช้กัดโซ่ล็อกประตู หรือสายเคเบิลโลหะเส้นโตให้ขาด เหมือนกำลังกัดกล้วยน้ำว้ายังไงอย่างนั้น และจุดเด่นของมันที่เหนือกว่าตัวร้ายตัวไหนในจักรวาลนี้ คือมันฆ่าไม่ตาย ไม่ว่าจะถูกทำร้ายรุนแรงขนาดไหน มันก็ลุกขึ้นมาเดินปลอได้ทุกที ไม่มีใครฆ่ามันได้ นอกจากมันจะสมัครใจตายเองเท่านั้น ตัวอย่างความตายยากของมันก็อย่างเช่น การถูกรถชนอัดติดกับกำแพง แต่แม่งก็ลุกขึ้นมายืนได้หน้าตาเฉย สิ่งเดียวที่ทำให้มันเจ็บจากเหตุการณ์นี้ก็คือการทุ่มก้อนหินใส่หัวแม่ตีนตัวเอง เวน ถูกถีบตกจากรถไฟ แต่ความเสียหายร้ายแรงที่เกิดกับมันคือสูตรยับ รถพุ่งตกจากเขาแล้วไประเบิดบนหลังคาชาวบ้าน คนอื่นตายหมด แต่มันกลับรอดมาให้ซินยอต้องงง แถมเดินหนีไปหน้าตาเฉย ค่าเสียหงเสียหายไม่จ่ายเขาสักบาท ถูกพ่อ007 ของเราเอาปืนยิงเข้าเต็มหน้า แต่ก็มีตะกรุดหลวงพ่อฟันเหล็กกันไว้ ถึงคราวที่ต้องตายแง่มๆเมื่อมันโดนพ่อพยัคฆ์ร้ายของเรา เอาแม่เหล็กยักษ์ดูดฟัน แล้วเอาไปโยนลงบ่อฉลาม งานนี้มีแต่เละ ใช่ครับ เละ แต่ไม่ใช่เจ้า Jaws นะที่เละ แต่เป็นฉลาม ฉลามใช่ไหม กัดหูแม่มเลย อะไรนะ ฉลามกัดไม่ตายใช่ไหม ได้ งั้นเอามึงไปไว้ในฐานทัพกลางทะเล แล้วระเบิดซะ ไม่ตายคราวนี้จะตายคราวไหน ผลก็คือแม่งมันว่ายน้ำหนีอย่างสบายๆ ถูกใจก็คบกันไป เฉยเลย
สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป
บนดินไม่ตาย ในน้ำไม่ตาย งั้นเอามันไปฆ่าบนท้องฟ้าซะเลย แต่แน่ใจนะว่าท้องฟ้าจะทำอะไรมันได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มึงว่ายอากาศเหมือนว่ายน้ำในสระเลยนะ มันว่ายไม่ได้เฮ้ย เหนื่อยกับมึงละฆ่ายังไงก็ไม่ตาย งั้นเอามึงไปนั่งเรือให้ตกหน้าผาเล่นดีกว่า เพื่อมึงจะตาย แต่ ว่าแต่มึงดึงพวงมาลัยเรือยังไง ให้หลุดออกมาทั้งยวงนั่น พรรคพวกต้องมาพากันตาย ก็เพราะมึงนี่แหละ ไอ้สังงัด เปลี่ยนมาเป็นเอา cable car พุ่งชนฐานดีกว่าเผื่อมึงฟลุกตายขึ้นมาจริงๆ แน่ มีสะดุ้ง แต่ นอกจากจะไม่ระคายเคืองต่อจุดซ่อนเร้นแล้ว มันยังได้เจอหวานใจหน้าตาเฉย อะไรจะดวงดีขนาดนั้น แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงแน่ใจนะอีหนูว่าอยากลอง ถึงกับไส้แตกเลยนะนั่น ในที่สุดพี่บอลของเราก็ยอมแพ้ เมื่อมึงฆ่าไม่ตายกูก็คงหมดปัญญา แต่ปรากฏว่าไอ้ยักษ์มันกลับสมัครใจตายซะงั้น ไม่แค่สมัครใจตายเปล่า แต่มันยังช่วยศัตรูคู่อาฆาตอย่างพี่บอลให้รอดปลอดภัยอีกต่างหาก แล้วมันกับเมียที่เสียศูนย์ช่วงล่างไปอย่างถาวร ก็โบกมือลาพี่บอลกับนางเอกแบบชิวๆ เหมือนกำลังจะลาไป holiday กันที่ไหนสักแห่ง ทั้งๆที่สถานีอวกาศกำลังจะระเบิด ซึ่งสุดท้ายมันกับหวานใจก็ได้ตายบนที่สูงไปเรียบร้อย แต่อย่าวางใจไป มันอาจจะแกล้งตายแล้วหนีไปขายชาไข่มุกอยู่สักที่ก็เป็นได้ จบเรื่องราวของผู้ร้ายที่ทั้งอันตราย น่ากลัว และเป็นที่จดจำของผู้ชมในโลกภาพยนตร์และจักรวาลหนังบอนด์ตลอดกาล ถึงแม้ในหนังจะตายยาก แต่นอกจอนั้นเจ้า Jaws ของเราได้ตายไปจริง ๆ แล้ว โดยริชาร์ดคิลนักแสดงร่างยักษ์ชาวอเมริกันที่มารับบทของเจ้า Jaws ทั้งสองเรื่องนั้น ได้เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวาย เมื่อวันที่ 10 กันยายน ปี 2014 ด้วยวัย 74 ปี ซึ่งนอกจากบทเจ้า Jaws ที่สร้างชื่อให้กับเขาแล้ว เขายังมีผลงานการแสดงทั้งทางทีวี บนจอเงิน และในวิดีโอเกมอีกมากมายหลายเรื่อง รวมแล้วหลายสิบเรื่องเลยทีเดียว และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเจ้ายักษ์ฟันเหล็กตายยาก คู่ปรับที่น่ากลัวที่สุดตลอดกาลของเจมส์บอนด์ 007 ที่แอดนำมาฝากกันในวันนี้
Okay. Yeah.
<laughs>